ล่าสุดบริษัทญี่ปุ่นสั่งปิดโรงงานอพยพเผ่นหนีจากกัมพูชาแล้ว เพราะว่าไม่เชื่อว่าการเจรจาในวันนี้จะสามารถยุติศึกลงได้ หลังจากที่ทหารไทยค่ะวันนี้ได้รับบาดเจ็บ 3 นายขาหายเป็นรายที่ 10 รายละเอียดเป็นอย่างไรมาฟังกันเลยค่ะ
ジェトロ日本貿易振興機構によりますと、他にも複数の日系企業がポイペトなどで操業を一時停止しているということです。
วันนี้ 27 ธันวาคม 2568 สื่อญี่ปุ่นช่อง ANN News CH ได้มีการรายงานความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชาที่ปะทุขึ้นอีกครั้ง และโรงงานของญี่ปุ่นมีการระงับการดำเนินงาน 27 ธันวาคม 2568 พร้อมกับมีการระบุว่าขณะที่ความขัดแย้งทางทหารระหว่างไทยและกัมพูชาทวีความรุนแรงขึ้น การเจรจาให้หยุดกำลังเข้าสู่ช่วงวิกฤตอย่างไรก็ตามสถานการณ์ยังคงคาดเดาได้ยาก ส่งผลกระทบอย่างมากต่อธุรกิจของญี่ปุ่นในภูมิภาคนี้ ไทยและกัมพูชามีข้อพิพาทกันมานาน เกี่ยวกับการกำหนดเขตแดนและการเป็นเจ้าของดินแดน มีการบรรลุข้อตกลงสันติภาพในเดือนตุลาคม โดยมีประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐเป็นสักขีพยาน แต่ต่อมาไทยได้ประกาศระงับการดำเนินการตามข้อตกลงดังกล่าว ความขัดแย้งทางทหารได้ปะทุขึ้นอีกครั้งในเดือนนี้บริษัทเกียวโตอิเล็กทริกไวซึ่งมีโรงงานอยู่ในเมืองปอยเปตประเทศกัมพูชาและผลิตสายไฟถูกบังคับให้ระงับการดำเนินงานเมื่อวันที่ 18 ที่ผ่านมา พนักงานชาวญี่ปุ่นและพนักงานท้องถิ่นได้อพยพออกไปแล้ว แต่การโจมตีได้ตกในพื้นที่ห่างจากโรงงานไปหลายร้อยเมตร ฮิโรคาสึ อิชิบาตาเกะ ประธานบริษัทยูกิตะเอเชียกัมพูชากล่าวว่า ในขณะที่ผมกำลังทำงานอยู่ผมก็ยังได้ยินเสียงการโจมตี และผมรู้สึกกังวลว่าการปะทะจะใกล้เข้ามาเรื่อยๆ บริษัทกำลังประคองตัวอยู่ได้ ด้วยการย้ายการผลิตไปยังโรงงานในประเทศจีน อย่างไรก็ตามหากความขัดแย้งยังคงดำเนินต่อไป บริษัทคงรับมือไม่ไหว ผมกังวลเกี่ยวกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้น เพราะไม่มีวี่แววของอนาคตที่ชัดเจน อิชิบาตาเกะกล่าว ผมไม่เคยฝันเลยว่าสถานที่ที่ผมอยู่จะกลายเป็นเขตปะทะและผมคิดว่าคนงานหรือพนักงานก็จะต้องเผชิญกับประสบการณ์ที่น่าหวาดกลัวเช่นกัน ตามรายงานขององค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่น เจโตร บริษัทญี่ปุ่นอีกหลายแห่งก็ได้มีการระงับการดำเนินงานชั่วคราวในปอยเปตและที่อื่นๆเช่นกัน การเจรจาหยุดโจมตีเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 24 แต่ทั้งสองฝ่ายได้ประกาศว่าการสู้รบยังคงดำเนินต่อไปรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีกำหนดเข้าร่วมการเจรจาในวันนี้ แต่ยังไม่ชัดเจนว่าจะมีการหยุดเกิดขึ้นหรือไม่ โดยหลังจากที่ข่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวญี่ปุ่นค่ะ เข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ซึ่งต่างก็มองว่าศึกนี้จะยังไม่จบง่ายๆว่า ผมหวังว่าแนวโน้มนี้จะนำไปสู่การกำจัดองค์กรอาชญากรรม ทำให้มีคนเข้าไปเสริมว่า แต่พวกเขาอาจจะปฏิบัติการอย่างลับๆ ท่ามกลางความวุ่นวายมากกว่า บางคนก็มีการตั้งคำถามว่า โรงงานของบริษัทญี่ปุ่นในกัมพูชาจะปิดตัวลงและเลิกกิจการหรือไม่ อีกคนค่ะบอกว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวข้องกับญี่ปุ่นเลยนะ อีกคนค่ะก็มีการเสนอแนะขึ้นมาว่า บริษัทญี่ปุ่นไม่สามารถประกาศได้หรือว่าจะถอนตัวออกจากประเทศไทยและกัมพูชา หากความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาไม่ยุติลง อีกคอมเมนต์บอกว่ากัมพูชาปะทะไทยไม่ใช่ องค์กรอาชญากรรมขนาดใหญ่ปะทะไทยใช่ ศึกนี้เกี่ยวข้องกับมาเฟียจีนและรัฐบาลกัมพูชา ซึ่งได้รับเงินทุนสนับสนุนจากพวกเขา หากเราหยุดศึกนี้ในตอนนี้ เราจะพลาดโอกาสที่จะหยุดยั้งองค์กรอาชญากรรม ที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ชาวญี่ปุ่นมากมายในอนาคต อีกคนมีการตั้งข้อสงสัยว่า ในขณะที่สถานการณ์ดูเหมือนจะสงบลงแล้ว ทรัมป์ก็เข้ามาไกล่เกลี่ยแต่เรื่องนี้คงจะไม่จบลงง่ายๆอย่างนั้น ชาวญี่ปุ่นอีกคนค่ะมีการตั้งข้อสังเกตว่า ไม่ว่าจะมีประกาศให้หยุดกี่ครั้งก็ตาม ในที่สุดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็จะหมดความอดทนและโจมตีอีกครั้ง บางคนค่ะก็มีการเข้ามาแนะว่า ญี่ปุ่นควรเป็นฝ่ายไกล่เกลี่ย แต่แน่นอนว่าพวกเขาจะไม่ทำเช่นนั้น และก็มีคนเข้าไปตอบว่า อย่าทำเลยดีกว่า คุณอาจจะลงเอยด้วยการถูกใครสักคนไม่พอใจแน่ๆ